วันนี้เนี่ยเราคุยกันถึงเรื่องอาหารการกินทั้งอร่อยทั้งแบบมีสุขภาพดีกันไปแล้วเมื่อรับประทานอาหารแล้วค่ะคุณขาคุณอย่าลืมนะคะบางทีมันก็จะมีกลิ่นปากมีเศษอาหารติดอยู่ตามซอกฟันแต่บางทีเนี่ยเราจะต้องแบบหูไปนู่นไปนั่นด่วนโอ้โหเคี้ยวหาอะไรเคี้ยวไม่ได้หรือว่าบางทีเคี้ยวอาจจะยังไม่ได้ผลมันมีวิธีค่ะที่ทำให้กำจัดกลิ่นปากหายภายในเวลาไม่กี่วินาที ไม่ได้เล่นกล มีเทคนิคค่ะคุณง่ายๆมะนาว หั่นค่ะคุณคะเอาแค่ครึ่งลูกพอนะคะคุณแล้วใส่น้ำไปน้ำเปล่า1แก้ว แล้วคุณก็บีบมะนาวลงไปครึ่งลูกนั้น นี่ นะนี่จริงๆนะตอนเช้าๆดิฉันก็ดื่มงี้นะ เพราะมันจะช่วยในการแบบดีท็อกซ์ด้วยนะ น้ำนะแก้วหนึ่งแล้วก็บีบมะนาวเข้าไปนะ เอานะแล้วก็กินไปให้คนเนี้ยให้เข้ากันมันเข้ากันแล้วล่ะ แล้วกลั้ว กลั้วปากให้ทั่วแล้วบ้วนทิ้งง่ายๆเฮ้ยแวนมาสิ
ครับ
แวนเนี่ยเป็นคนที่สมควรจะ อาบเลยดีกว่า
ขนาดนั้นเลยเหรอ
กลั้วไม่น่าจะเอาอยู่เดี๋ยวพี่ลองก่อน
ขอร้องละ แค่นี้ก็กลัวจะแย่อยู่แล้ว ขอร้อง กลัวมากเลยเนี่ย สงสารแม่เถอะ คุณพัชรศรี ใช่มันดีจริงๆ ซึ่งจริงๆแล้ว เลือกที่จะไปเกิดใหม่ดีกว่า เราควรจะบ้วนเดี๋ยวนี้ แต่จะให้ทำไง มากินต่อจากฉันสิคะ ใช่ผมพูดแซวพี่ก็บ้วนลงโถไปดิ
เออ ดีเลย แวน
ฮะ
ลอง
กลัว
ใช่
นะ กลัวอย่างเดียว
กลัวสิ กุ๊กกุ๊กเรือกุ๊กกุ๊ก
โอ๊ะ
ฮะ
ลงคอไปเลย
กลัวออกมาบ้วนบ้วน
ตอนนี้ผมไม่สนเรื่องกลัวแล้วผมสนยังไงจะเอาไอ้เชื้อโรคที่เข้าไปออกมามากกว่า
มันไม่เรียกเชื้อโรคมันก็แค่มีเศษอาหารมีกลิ่นปากนั่นอะไรมันก็อยู่ในปากแกอยู่แล้วล่ะ
จริงครับ
มันก็ผสมกับหมาอยู่ในปากแกนั่นแหละ
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะลองเทสก่อน
เป็นไง
เฮ้ยโอเคเลยพี่
ใช่
work เลยอะพี่
เพราะว่าน้ำมะนาวมีกรดซิตริก
ซิตริกเหรอ
ช่วยยับยั้งแบคทีเรียที่เกิดในช่องปาก
สุดยอดไปเลย
ซึ่งเป็นสาเหตุของการเกิดกลิ่นปากนั่นเอง เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะสามารถทำเองได้นะคะบางทีก็ช่วยขจัดคราบหินปูนอะไรอย่างนี้ด้วยง่ายๆคุณทำเองที่บ้านก็ได้ลองทำกันนี้แล้วก็คุณก็แบบ อย่างเงี้ยใส่กัน
แบบไหนนะพี่ฮ่อฮ่อ
คืนนี้ลาไปก่อนต้องไปตบตีกับมันอีกสวัสดีค่ะ
อะไรก็ฟังอยู่แล้วมีอะไรก็ฟังอยู่แล้วได้ยินอยู่แล้วอยากจะซัดซะเกินทน